สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะคะ ได้ในรายการสหวิทยาโหรานะคะสำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์จะมาดูดวงไพ่ยิปซีให้กับทุกคนนะคะ คนละหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามาแล้วก็คำถามนะคะ ก็ถามมาได้นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ สำหรับอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์แนะนำตัวนะคะ เป็นประธานชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ แอดมินกลุ่มไพ่ยิปซีกลุ่มบารมีองค์เทพนะคะ และกลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ เป็นแอดมินเพจสหวิทยาโหรานะคะ ซึ่งกำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็แอดมินเพจชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ และแอดมินเพจยิปซีโอสิริกรนะคะ ยิปซีโอสิริกรก็จัดไปแล้วนะคะ กับอาจารย์ท็อปสักครู่นี้นะคะ แล้วก็แอดมินกลุ่มแอดมินเพจ รายการคนมีองค์ โดยอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปนะคะ และแอดมินเพจ เหรียญทำน้ำมนต์นะคะ ยันเกาะเพชรหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถติดตามผลงานอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้นะคะ ที่เพจที่บอกไปสักครู่นี้แล้วนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ รบกวนให้กดไลค์กดแชร์ก่อนด้วยนะคะ แล้วก็ค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นและคำถามนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาได้เลยนะคะ อาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะคะ เข้ามาวันนี้นะคะ มาดูดวงไพ่ยิปซีคนละหนึ่งคำถามนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ มีกติกาดังนี้นะคะ 1 กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมานะคะ แชร์แล้วพร แชร์ก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ขออนุญาตอ่านคนที่มีคำผู้แชร์นะคะ สหัสเนโตทีโททีเป็นสัพพโสทีหาวิจิมรสมุนกวิทุ ขออนุญาตอ่านคนที่มีคำพูดแชร์ขึ้นนะคะ แชร์แล้วหญิงแฟนหนูเขาจะขอหนูขึ้นสถานะไหมคะ ยังก่อนนะคะ คุณหญิงยังนะคะ คุณโอค่ะ39แชร์ลงกลุ่มขอบคุณมากเลยนะคะ คนชื่อว่าวาเลนเขาอยากเจอเราไหมคะ ถามว่าอยากเจอไหมเหมือนเขายังไม่อยากเจอนะคะ คุณลูกน้ำนะคะแชร์แล้วนะแฟนสัญญากับเราจะเคลียร์ปัญหาเรื่องผู้หญิงให้จบ ใน3 เดือนเขาจะทำตามสัญญาได้ไหมคะ เขาตกลงกับคุณว่ายังไงเขาก็ว่าจะทำอย่างนั้นนะคะ เขาคิดว่าเขาจะทำอย่างนั้นนะ แชร์แล้วค่ะเมย์มีโอกาสจะมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันกับคนชื่อพจน์ไหมคะคุณเมย์นะคะ จะมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันกับคนชื่อพจน์ไหม มีโอกาสที่จะอยู่ด้วยกันได้นะคะ ทั้งคู่ก็จริงจังนะคะ ไม่ได้เล่นๆเลยนะ แชร์แล้วค่ะน้ำโพสต์ขายของวันนี้จะขายได้ไหมคะ เหมือนยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะคะ อาจจะขายไม่ได้นะ แชร์แล้วฟลุกแฟนคนที่เลิกไป จะมีโอกาสกลับมาคืนดีกันไหมครับ ถามว่าฟลุกแฟนที่เพิ่งเลิกไปจะมีโอกาสกลับมาคืนดีกันได้ไหม ยังก่อนนะคะ ยังก่อนนะไพ่บอกว่าเป็นไพ่ที่โดดเดี่ยวอยู่นะ ยังไม่ได้สมหวังเรื่องคู่นะคะ แชร์แล้วค่ะเชอรี่40คนรักเก่าฝากเลยค่ะมาถามเรื่องชีวิตเรา เขาคิดหรือต้องการจะอะไรจากเราคะ เขาต้องการอะไรนะคะ เหมือนเขายังคิดถึงคุณอยู่นะ ยังเศร้าเรื่องคุณยังอะไรอาวรณ์ถึงคุณอยู่นะคะ แชร์แล้วตุ๊กตาจะได้ผ่าตัดขาเร็วๆนี้ไหมคะ ยังนะคะ